สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แนะนำรถ ที่อยู่ในร้านนะครับ เข้ามาใหม่ หลายคันเลยนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัวนี้ตัวธรรมดานะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ โฟวินใช้งานได้นะครับ อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะครับ ใบดานผานแล้วก็โรตารี่ ราคา สามแสน สามแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพันบาท อ่าเดี๋ยวเราขึ้นเร็วนะครับ ลงเร็ว เกียร์ shuttle ทิศซ้ายพวงมาลัยนะครับ รถสภาพปานกลางนะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ยางเยิงก็ประมาณ หกสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ ท้ายสวยนะครับแห้ง รถ กึ่งไร่กึ่งนาโรตารี่ก็สวยอยู่นะครับ มาดูผานนะครับ ผานตัวนี้นะครับ ผาน สองสี่หก เอฟ นะครับ ตรงรุ่น ตัวนี้เป็นผานห้านะครับ มีออกดามบ้างนะครับ คันนี้เป็น สี่เจ็ดศูนย์แปด คันนี้ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ ไม่รวมส่ง คันนี้ก็ สี่เจ็ด เอส พี นะครับ ตัวนี้ สี่เจ็ด เอส พี ยางประมาณเจ็ด ยางหน้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหลังก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สีสันไม่ค่อยสวยเครื่องเกียร์ดีนะครับ แค่นี้ เดี๋ยวขออนุญาตวาง เออไฮดรอลิกโตนะครับ ผ่านขึ้นลงปกตินะครับ อันนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ หน้าหลัง เครื่องเกียร์ดีไม่มีไอระบายนะครับคันนี้ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดท่อนนะครับ ผานไม่ค่อยสวยนะครับ ใบเต็มอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะ ตัวล็อกลูกปืนหลุดนะครับตัวนี้ฐานตั้งหน่อย ครับ โครงโครงไม่มีออกดามนะครับผาน อ่าเป็นผานหุย คันนี้ราคาสามแสนสี่หมื่นห้าพันบาท อ่าเนี่ยก่อนเก็บสภาพปรับสีนะครับเครื่องเกียร์ดีโฟวินใช้งานได้ ยางก็ประมาณเจ็ดสิบ อ่ายางหน้าแปดสิบยางหลังเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้คูปต้า แอล สี่อ่าคันนี้ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทไม่รวมส่งนะครับราคาตามสภาพ คันนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อุปกรณ์สามชิ้นนะครับรถสวยเดิมใช้งานไม่เยอะนะครับคันนี้ เรียบเรียบเดิมๆนะครับชั่วโมงพันหนึ่งพันชั่วโมง ยางประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งสี่เส้น โรตารี่สวยผ่านสวยนะครับ เต็มใบเต็มใช้งานไม่เยอะนะครับ ห้าแสนคันนี้ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ อุปกรณ์ผานก็ตรงรุ่นนะครับผานก็ใช้งานไม่เยอะนะครับ ตรงตามสภาพ คันนี้คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับอุปกรณ์ สามชิ้นนะครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้เช็คปรับสภาพพร้อมใช้ คันนี้ก็ราคาเดียวกันนะครับ สามหก เอส พี คันนี้สวยเดิมยังไม่ได้เก็บสีนะครับสีเดิม เครื่องเกียร์ดีอุปกรณ์สามชิ้นนะครับสามอ่า สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ คันนี้อ่าคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ตัวนี้ตัว ดี ที นะครับยางหลังใหม่ คันนี้ปรับสภาพพร้อมใช้นะครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับไม่ยังไม่ได้เก็บสีนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น อุปกรณ์สองชิ้น สองแสนเจ็ดหมื่น สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ถ้า <coughs> คันนี้คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับคันนี้เก็บสภาพปรับสีให้นะครับ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับราคาคันนี้อยู่ที่สามอ่าสี่แสนสี่แสนสี่หมื่นห้าพันบาทอุปกรณ์สามชิ้นนะครับใบดันผ่านแล้วก็โรตารี่นะครับ คันนี้คูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ สี่แสนสี่แสนสามหมื่นบาทนะครับยางหน้าใหม่ยางหลังประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุปกรณ์สองชิ้นใบดันฐานหกนะครับ เช็คพร้อมใช้นะครับคันนี้อ่าครับ สี่แสนสามหมื่นบาทนะครับสี่แสนสามหมื่นบาท คันนี้ <coughs> ฟอร์ดนิวฮอลแลนด์นะครับ หกหกหนึ่งศูนย์เสื้อลายนะครับ ตัวนี้ปั๊มแบน ตัวเต็มนะครับเกียร์เกียร์กลาง เอฟ เอ แปดคูณสองนะครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ใบดันผานเบนผานห้านะครับ คันหน้าจะเป็นคันหน้าของปอเซรี่นะครับนำเข้าจากอิตาลีไหลมี ครบนะครับตัวนี้ เป็นใบอินวอยนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับ <coughs> คันนี้คูปต้า เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ คันนี้ ยัง เปลี่ยนใบเกียร์ให้ใหม่คันนี้ปรับสภาพพร้อมใช้นะครับราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ รับประกันเครื่องให้สามเดือนนะครับ คันนี้ สี่หมื่นห้าพัน นะครับอิซากิยี่สิบสองแรงขับได้นะครับ เครื่องเกียร์ก็พอได้อยู่นะครับ ก็จะมีรถปรับสภาพเก็บงาน ลูกค้าสั่งจองไว้หนึ่งคันนะครับเป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด แล้วก็มี สี่เจ็ด เอ สี่สิบห้า นะครับสามสิบสี่คันหนึ่งนะครับ ยังว่างอยู่นะครับอุปกรณ์โรตารี่ก็ ราคาเบาๆนะครับสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ พาไปชมผานกับ ตัวตัดหญ้านะครับ ตัวตัดหญ้าตัวนี้นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับเมตรยี่สิบราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย อ่า เหลือตัวสุดท้ายนะครับมีตัวเดียวแล้วก็เมตรสามสิบ สองหมื่น สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย อ่ารับเองนะร้านมีส่วนลดให้นะครับ ผานผานขุดมันก็ราคาเริ่มต้นที่เก้า เก้าพันห้านะครับอ่า ผาน ผานยกล่องนะครับอ่าตัวนี้จัดโปรโมชั่นไปเลยนะครับหกอ่าหมื่นหก ของปอเสรีนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันบาท อุปกรณ์มือสองโรตารี่ก็มีหลายตัวนะครับตัวสองเมตรสองเมตรยี่สิบตาช้างนะครับสี่หมื่น สี่หมื่นห้านะครับตัวนี้ คงดีนะครับ คงดี ฟันเหลือน้อย <coughs> นิดหน่อย สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งนะครับดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ มีถังปุ๋ยนะครับวันนี้ถังปุ๋ย ถังปุ๋ยจากปกติ หมื่นสองพัน วันนี้ลดให้ สองพัน เลยนะครับเหลือตัวละหมื่นนะครับ สองตัวสุดท้ายนะครับ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ